BYD SHENZHEN เรือขนส่งรถยนต์ ซึ่งพัฒนาโดยจีนถือเป็นเรือขนส่งรถยนต์พลังงานใหม่ NEV ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกออกเดินทางเที่ยวแรก เมื่อค่ำวันที่ 27 เมษายน ที่ผ่านมาจากท่าเรือไท่ชางมณฑลเจียงซูมุ่งหน้าสู่ท่าเรืออีตาไจประเทศบราซิล พร้อมรถยนต์พลังงานใหม่ของ BYD มากกว่า 7,000 คัน เรือ BYD SHENZHEN มีความยาว 219 เมตร กว้าง 37.7 เมตร บรรทุกรถยนต์ได้ 9,200 คัน พัฒนาและต่อเรือโดยบริษัทในเครือของบริษัทไชน่า เมอร์แชนต์ กรุ๊ป โดยเป็นเรือขนส่งเฉพาะทางสำหรับรถยนต์พลังงานใหม่ลำที่ 4 ของ BYD ซึ่งทั้งหมดยังเป็นผลงานการต่อเรือภายในจีนเอง เรือลำนี้มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงระบบควบแน่นก๊าซที่ระเหยจากเชื้อเพลิง bulk recondenser และสารเคลือบต้านการเกาะของสิ่งมีชีวิตในน้ำ ซึ่งช่วยลดแรงต้านและประหยัดพลังงาน นายหวังจวินเป่าผู้จัดการทั่วไปของแผนกธุรกิจสาธารณะของ BYD ระบุว่า เรือลำดังกล่าวไม่เพียงเป็นเรือขนส่งแต่เปรียบเสมือนสะพานทางทะเล ที่เชื่อมเทคโนโลยีจีนกับตลาดโลก โดยเรือมีระบบโหลดสินค้าอัจฉริยะ และเทคโนโลยีปกป้องสินค้า เพื่อรองรับการส่งออกรถยนต์พลังงานใหม่อย่างมั่นคง และมุ่งลดคาร์บอน สำนักบริหารศุลกากรของจีนรายงานว่า เมื่อปี 2567 จีน ส่งออกรถยนต์เกิน 6.4 ล้าน คันอันดับหนึ่งของโลก ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โดยบริษัทหลายแห่งของจีนเช่น BYD Chery และ SAIC Motor จึงเร่งลงทุนสร้างเรือขนส่งของตนเองเช่น SAIC สั่งซื้อเรือบรรทุกรถยนต์ขนาดใหญ่มากกว่า 7,000 คันหลายลำจากอู่เรือเจียงหนาน เมื่อไตรมาสแรกของปี 2568 เรือขนส่งของ BYD ขนส่งรถยนต์พลังงานใหม่ไปต่างประเทศมากกว่า 25,000 คัน ปัจจุบันรถยนต์ของ BYD มีจำหน่ายในเมืองต่างๆ มากกว่า 400 แห่งจากมากกว่า 100 ประเทศ ส่วนยอดขายต่างประเทศอยู่ที่ 417,200 คันเมื่อปี 2567 โดยตลาดบราซิลโดดเด่นที่สุด ด้วยยอดขาย 76,700 คันเติบโตขึ้นถึง 328%